แอปเปิลจิ๋วค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้พามาชมแอปเปิลจิ๋ว เล็กมากๆค่ะ นี่ อันนี้ใหญ่สุดแล้วนะ เพราะว่ามันแดงหมดแล้ว เยอะมากเลย เหมือนพุทราเนาะ คล้ายๆพุทราค่ะ เยอะเลย อยู่ในเมืองค่ะ พอดีเข้ามาทำงานในเมืองก็เลย เจอแอปเปิลจิ๋วค่ะ มหาดก เป็นล้านๆลูกค่ะ หลายต้นด้วยนะ หลายต้นด้วยค่ะ เห็นไหมกี่ต้นเนี่ย 2 4 6 8 10 ประมาณ 11 ต้นค่ะ แอปเปิลจิ๋วตรงนี้คือแบบว่าดกมากอะ ดกมากๆเลยทุกกิ่งอะ เนี่ย ก็จะไซส์ประมาณนี้แหละ ไซส์หัวแม่โป้งเนาะ เนี่ย ประมาณเนี้ย เท่าลูกพุทรา เท่าลูกพุทราบ้านเรา กิ่งนี้รู้สึกว่าจะหักค่ะ หักลงมาเต็มเลยเห็นไหม กระเป๋าอยู่ตรงนั้น อุ้ยเฟื่อนค่ะเฟื่อน เฟื่อนมากเลย แต่ก็อร่อยนะ นี่ เหมือนพุทรามากเลย เหมือนพุทราบ้านเราค่ะ ต่างกันที่สีแค่นั้นเอง มันอาจจะต้องสุกกว่านี้ ถ้าจะไม่ให้มันเฟื่อนนะ งามมากอ่ะ สวยมากเลย เต็มเลยค่ะเห็นไหม ข้างบนอ่ะ คือมันดกยิ่งกว่าพุทรา ดกมากๆอ่ะ เยอะมากค่ะแอปเปิลจิ๋ว